อ๋อ นี้กดแอร์ตรงนี้วิธีอื่น
คือ physiq เนี่ยเขาใช้คำว่า weight management เขาไม่ได้ใช้คำว่า weight loss
อ๋อฮะ
คือเป็นการควบเป็นการดูแลน้ำหนักอย่างถาวร มันไม่ใช่ weight loss เพราะว่าผลิตภัณฑ์ weight loss อะไม่ยาก การลดน้ำหนักไม่ยาก การ maintain ให้การ maintain น้ำหนักแล้วมีสุขภาพดีอะยาก ใช่ป่ะ ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอะง่ายไม่ยากนะคะ physiq เนี่ย คือชื่อก็บอกแล้วชื่อ physiq มันมาจาก physical ไอ คิว เอ่อนี่ Q ไม่ใช่ ไอ จี physical ไอ คิว ก็คือความฉลาดทางด้านร่างกายใช่ป่ะ smart weight management เหมือน Axio เราเป็น smart energy ใช่ไหมอันนี้เรา smart weight management นะคะ ใน system หนึ่งคือมี สาม ตัว อันแรกคือเป็น probiotic อันที่สอง FAT BURNER แล้วก็อันที่สามคือ PROTEIN SHAKE แล้วคือแต่ละตัวนะ มันสุดยอดจริงๆ คือในฐานะเป็นเภสัชเนี่ย คือพอจะดูส่วนประกอบแต่ละอย่างแล้วแบบ คือทึ่งกับบริษัท Life Vantage จริงอะว่าเขาช่างแบบสรรหาผลิตภัณฑ์ที่แบบเออมันดีที่สุดในโลกจริงๆอะอย่างโปรไบโอติกเนี่ย คือคนทั่วๆไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักมันเป็นมันเป็นเชื้อจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าในทางการแพทย์ปัจจุบันเนี้ยเขายอมรับแล้วว่าในลำไส้เราเนี่ย อันนี้สมมติว่าลำไส้ อันนี้กระเพาะฮะแล้วก็มีลำไส้ขดๆ <laughs> อันนี้คือกระเพาะนี่ลำไส้ใช่ไหมคะ ในลำไส้ของคนเราเนี่ย มันจะมีเชื้อจุลินทรีย์อาศัยอยู่เต็มไปหมดเลย ใช่ป่ะ แล้วชื่อเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย คือในในต่างประเทศนะ เขาใช้คำว่า second brain สมองเนี่ย ไอ้ลำไส้เนี่ยเป็นสมองอันที่สอง เพราะว่าเขาบอกว่า เอ๊ะทำไมคนเราถึงมีพฤติกรรมต่างกัน ทำไมอีคนนี้อารมณ์ดี ทำไมคนนี้ฉุนเฉียว จริงๆมันไปมีผลเกี่ยวเนื่องกับพวกเชื้อจุลินทรีย์พวกนี้ด้วย ปรากฏว่าพอเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยต่างชนิดกันอะไรกันเนี่ย มันจะผลิตสารเคมีผลิตสารอะไรต่างๆต่างกัน ก็จะทำให้เราเนี่ยต่างกัน เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเราเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยโดนควบคุมโดยไอ้มนุษย์ตัวเล็กๆพวกนี้ คือที่เรียกว่าโปรไบโอติกพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวโปรไบโอติกนี่ทำหน้าที่อะไรเพิ่มสร้างภูมิคุ้มกันนะ ไม่ใช่ไปอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองนู่นนี่นะคะ อยู่ที่ลำไส้นี่เอง ภูมิคุ้มกัน เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกมีขายเต็มเลย ในในร้านยาในท้องตลาดหรือเวลาไปหาหมอเนี่ย หมอก็จะจ่ายโปรไบโอติกนะ อย่างที่ร้านเจี๊ยบอะโอ้มีขายตั้งหลายยี่ห้อนะคะ แล้วราคาไม่ใช่ถูกๆนะ ตั้งแต่ห้าร้อยถึงห้าพันอะโปรไบโอติกนะเออแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้าตัวเจี๊ยบคือถ้าเป็นเภสัชเวลาเจี๊ยบแนะนำอะ ทุกคนควรกินโปรไบโอติก แล้วพอมาเจอโปรไบโอติกอันนี้แล้วโหมันสุดยอดจริง โปรไบโอติกใน Life Vantage เนี่ยมีประกอบด้วยหกสายพันธุ์ คือปกติถ้าเกิด โปรไบโอติกเนี่ยมันจะมีสองอย่างนะคะ ก็คือว่าเขาเรียกเขาใช้คำว่า live ก็คือมันมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บต้องแช่ตู้เย็น พวกนี้จะต้องแช่ตู้เย็นตลอดเลย เพราะว่าต้องแช่แข็งให้มันมีชีวิตอยู่ แต่อีกแบบนึงเขาจะเป็นแบบ freeze dry คือทำให้มันสลบ ตายไปชั่วคราวเสร็จแล้วมันค่อยไปฟื้นคืนชีพมาในลำไส้เรา อ่า แต่ทีนี้ มันต่างกันยังไง ทำไมถึงต้องมีหกสายพันธุ์ เพราะว่าจริงๆแล้วอะในโปรไบโอติกในร่างกายคนเรามันมีเยอะกว่าหกสายพันธุ์อีก มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบบผลิตออกมาทำเป็นเม็ดแล้วก็ ครบทุกตัวได้ หกเนี่ยถือว่าเยอะละ เพราะว่าโปรไบโอติกในท้องตลาดที่ทำเป็นเม็ดๆขายในร้านยาในอะไรเนี่ย มันก็มีหนึ่งบางยี่ห้อก็มีแค่สายพันธุ์เดียว ใช่เราอาจจะคุ้นเคยแลคโตบาซิลัสอะไรเงี้ยนั่นมันคือแค่หนึ่งสายพันธุ์ หรือบางยี่ห้อก็อาจจะมีสองสายพันธุ์นะคะ อ่าแล้วก็ของอันนี้มีหกสายพันธุ์นะคะ ในผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกของ PHISIQ เนี่ย มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร ingredient หรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่มันมีสิทธิบัตรด้วย มีสองสิทธิบัตรเลย อันแรกคือ Wellmune อันที่สอง BioTrack อันนี้คือชื่อการค้า แล้วก็มีสิทธิบัตรด้วย แต่ว่า Life Vantage ไม่ได้เป็นเจ้าของสิทธิบัตร แต่ Life Vantage อันนี้คือคนอื่นเขาทำนะ Wellmune กับ BioTrack แต่ Life Vantage ไปซื้อ ingredient เขา ซึ่งเป็น ingredient ที่มีสิทธิบัตรนะคะ เพราะฉะนั้นคือพวกที่มีสิทธิบัตรเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็แตกต่าง อย่าง BioTrack นี่คืออะไร BioTrack นี่คือเป็นระบบการส่ง เนี่ยเวลาเรากินโปรไบโอติกเข้าไปอ่ะ จริงๆแล้วโปรไบโอติกมันอยู่ในลำไส้ใช่ป่ะ แต่เวลากินเข้าปากก่อนมาถึงลำไส้เจออะไรเจอกระเพาะ แล้วในกระเพาะนี่คืออะไรน้ำย่อย ซึ่งเป็นกรดทั้งนั้น โปรไบโอติกไปเจอกรดตาย ยังไม่ทันผ่านมาสู่ลำไส้เลยตายนะคะ เพราะฉะนั้น LifeVantage ใช้ระบบ BioTrack ซึ่งเขามีสิทธิบัตรเนี่ย ซึ่งเขาซื้อมาเนี่ย เป็นการส่งผ่านไอ้โปรไบโอติกเนี่ย ให้มันมาแตกตัว ให้มาปล่อยอยู่ในลำไส้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ถูกทำลายด้วยน้ำย่อยนะ แล้วมันมีระบบด้วยว่า เอ้ย พอมาถึงลำไส้เล็กส่วนต้น ปล่อยสายพันธุ์ที่หนึ่ง มาตรงนี้ปล่อยสายพันธุ์ที่สอง อะไรเงี้ย มันเป็นระบบที่อัจฉริยะมาก อันนี้เรียกว่า BioTrack
อย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
มันควบคุมได้อย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ มันควบคุมได้ เขาถึงเป็น patent ไง เป็นสิทธิบัตรไง เป็นการควบคุมการปล่อย เพราะว่าในลำไส้ส่วนต้นส่วนปลายส่วนอะไรเงี้ย พี เอช มันต่างกัน เพราะฉะนั้นมันจะปลดปล่อยสายพันธุ์ต่างกัน เพราะว่าสายพันธุ์ต่างกันก็ทำงานต่างกัน อะไรเงี้ย นี่คือหนึ่งแล้วนะ ระบบ BioTrack สิทธิบัตรอันที่สองคือ Wellmune ตัว Wellmune เนี่ยเป็นเบต้ากลูแคน มีใครเคยได้ยินเบต้ากลูแคน รู้จักปะคะ เคยได้คุ้นไหมเบต้ากลูแคน เคยได้ยินโฆษณาใช่ป่ะคะเบต้ากลูแคน
อืม
อ่า ซึ่งเบต้ากลูแคนในท้องตลาดจะไม่เหมือนเวลมูน เวลมูนเป็นคือหนึ่งเดียวในโลก คือเวลมูนอ่ะจะรู้จักมาตั้งนานแล้วรู้ป่ะ แล้วก็มันมีผลิตภัณฑ์ เอ่อของบริษัทเครือข่ายอันนึงของไทยเนี่ยใช้ตัวนี้คือเอ็มสตาร์ เขาใช้เขาไปซื้อเวลมูนมาใส่ในโปรตีนมัลติโปรของเขาอ่ะ เออ เขาก็สุดยอดนะ แต่ของเราสุดยอดกว่า เพราะว่าเราเอาโปรไบโอติกผสมกับเบต้ากลูแคน คือโปรไบโอติกอ่ะ มันก็เพิ่ม immune แล้วใช่ป่ะ แล้วก็เบต้ากลูแคนเนี่ย มันก็เพิ่ม immune เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเบต้ากลูแคนชนิดอื่นที่ไม่ใช่เวลมูนอ่ะ มันจะมีข้อข้อควรระวังคือว่ามันมันจะต่างเบต้ากลูแคนอ่ะ อธิบายว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราคือเม็ดเลือดขาวใช่ไหมเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะ แต่ว่าเม็ดเลือดขาวปกติในร่างกายคนปกติไม่ได้เยอะนะ ก็เป็นธรรมดา แต่เมื่อไหร่มีเชื้อโรคมาปุ๊บเม็ดเลือดขาวมันจะเพิ่มจำนวนมากมาย แล้วก็ไปกำจัดเชื้อโรคอ่าอย่างเวลาเราเป็นแผลแล้วเป็นหนองอ่ะไอ้ที่หนองที่เราบีบออกมานั่นคือซากเม็ดเลือดขาวนะ ที่มันเป็นฆ่าเชื้อโรคแล้วมันตาย แล้วเราบีบออกมานั่นเป็นหนองนั่นคือเป็นซากของทหารเราที่ไปต่อสู้กับเชื้อโรคใช่ปะอืมทีนี้เบต้ากลูแคนทำหน้าที่อะไร เบต้ากลูแคนเนี่ยมันทำหน้าที่ไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานทำงานมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเบต้ากลูแคนที่ทั่วๆไปที่เขาขายกันน่ะ มันคือกระตุ้นอย่างที่เจ๊บอกอะกระตุ้น มันไปกระตุ้นโดยที่แบบ จะมีผู้ร้ายหรือไม่มีผู้ร้ายมันก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคนที่เคยไปซื้อเบต้ากลูแคนแล้วไม่อ่านฉลากนะ บางทีกินมากๆเป็นอันตราย เพราะว่าเบต้ากลูแคนเขาห้ามกิน ตลอด ให้กินตอนที่แบบมีเชื้อโรคเข้าร่างกายเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้ ไม่ได้กินไปตลอดนะคะ เพราะว่ามันไปกระตุ้นนะ แล้วเวลาที่เราไม่มีไม่มีข้าศึกอะเวลาร่างกายเราแข็งแรงดี ไม่มีข้าศึกเราจำเป็นต้องไปกระตุ้นมันไหมคือไม่จำเป็น การไปกระตุ้นโดยไม่จำเป็นนั่นคืออาจจะมีผลเสียตามมาใช่ปะแต่เวลมูนเป็นเบต้ากลูแคนที่ฉลาดมาก แล้วก็เป็นสิทธิบัตรซึ่ง LifeVantage ซื้อมา คือเวลมูนเนี่ยมันจะเป็นเบต้ากลูแคนคือส่วนประกอบอะเขา formulate อะไรยังไงไม่รู้แหละจะเคย เข้าไปอ่านการวิจัยของเขาแล้วก็มหัศจรรย์นะคะก็คือมันจะเป็นเบต้ากลูแคนที่ที่แปลกประหลาดกว่าอันอื่น คือว่ามันจะกระตุ้นต่อเมื่อมีผู้ร้าย ต่อเมื่อมีเชื้อโรค ต่อเมื่อจำเป็นต้องใช้จริงๆ ถ้าในภาวะที่ร่างกายแข็งแรงสงบสุขไม่มีผู้ร้ายมันไม่กระตุ้น เพราะฉะนั้นตัวโปรไบโอติกตัวเนี้ย เวลมูนเนี่ยสามารถกินได้ทุกคน และอันนี้คืออันหนึ่งที่ ไม่จำเป็นต้องอ้วน อย่างเจี๊ยบเนี่ยจะจะรอรอคอยตัวนี้เลย เพื่อว่าจะกินเพื่อ immune เพื่อความแข็งแรงทำไมเขาถึงใช้คำว่า smart weight management เพราะว่าถ้าผอมแล้วก็โอ้ยอ่อนแอเจ็บก็มันมันจะมันจะผอมไปทำไมใช่ป่ะ มันต้องผอมแบบ smart แบบแข็งแรงแบบสุขภาพดี ก็คือตัวโปร